เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่ครับราคาสุดคุ้มเลยเดียวครับหลังนี้ บ้านเดี่ยว2ชั้นครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำบนพื้นที่รวม300ตารางวานะครับ300ตารางวาเลยนะครับ ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรครับ อยู่บ้านสภาพดีครับสวยสมบูรณ์พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ หรือถ้าอยากให้เหมือนใหม่ก็ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้ว แต่ตัวบ้านตอนนี้ก็สภาพดีสะอาดครับไม่เปื้อนไม่โทรมพร้อมอยู่แล้วครับ แต่ละห้องละห้องสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่ทรุดโทรม หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆแถมแอร์ให้ด้วยนะครับและก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านเลยนะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านเลย แต่ละเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานตู้โต๊ะเตียงนะครับ ปูกระเบื้อง ทุกพื้นที่ครับชั้นบนชั้นล่าง ผ้าม่านหน้าต่างสวยๆครับออกแบบไว้อย่างดีมี3ห้องนอนเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแปลงนี้อยู่ บ้านน้อยท่าสแกครับแถววัดบ้านน้อยอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่เหลือรอบบ้านกว้างขวางครับ300ตารางวาครับปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้เลยอากาศดีวิวดี ต้นไม้เยอะร่มรื่น มีเพื่อนบ้านครับอยู่กระจายกระจายครับเฉพาะพื้นที่ในตัวบ้านก็300ตารางวาเข้าไปแล้ว เป็นส่วนตัวแน่นอนครับไม่แออัดไม่วุ่นวาย ใกล้วัดใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวกครับ อยู่หน้าวัดบ้านน้อยนี่เลยนะครับตัวบ้านครับอยู่หน้าวัดบ้านน้อยเลยครับ สวยๆครับทำเลดีด้วยท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง3 ล้านบาทครับราคาเปิดมาที่3 ล้านบาทบ้านพร้อมที่ดิน300ตารางวาบ้านสภาพดี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ